ขอสวัสดีนะครับผมพี่น้องชาว Farming Simulator นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Farm Indy นะครับจะมาทำการปลูกมะกอกนะครับ หลังจากที่เราทำการ ปลูกองุ่นไปแล้วนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาชมการปลูกมะกอกกัน ขั้นตอนก็เหมือนกันกับการปลูกองุ่นเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องไปที่หน้า calendar หน้าปฏิทินนะครับ แล้วก็ทำการเร่งเวลานะครับให้มาอยู่ที่เดือนมีนานะครับมาหรือว่า มีนาเมษาพฤษภา มิถุนา สามารถ มะกอกสามารถปลูกได้ถึง4เดือนเลยนะ จากมีนาถึงมิถุนาเลยนะครับ เราจะอยู่เดือนไหนก็ได้ใน4เดือนนี้สามารถปลูกได้นะครับ ไม่ต้องเตรียมดินนะครับปลูกได้เลย โอเคอันดับแรกไปที่ตัว P เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ Production นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับ มะกอกนะครับ Olive นี่นะครับแล้วก็วางนะครับ นี่นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับกับการปลูกองุ่นแปลงข้างๆก็คือองุ่นนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมปลูกข้างๆกันเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับการปลูกองุ่นนะครับ อันนี้มันจะเป็นจุด สังเกตนะครับจุดสีเขียวๆนี้ก็คือวางยังไม่ได้นะครับ วางไม่ได้ ต้องให้มันเป็นสีขาวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ เราได้มาแล้ว5แถวนะครับการปลูกมะกอก นี่ โอ้ลงทุนไปเยอะอยู่นะ นี่นะครับต้นมะกอก อันนี้สวนองุ่นที่ทำไป รอบที่แล้วนะ อันนี้มะกอกปลูกเหมือนกันเลยนะครับ สองชนิดนี้ ไม่จำเป็นต้องเตรียมดินก็ได้นะสามารถปลูกได้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะแนะนำการรื้อถอนนะครับ เอาเป็นคลิปต่อไปแล้วกันการรื้อถอนสวนองุ่น กับสวนมะกอกนะครับโอเค ทีนี้เราก็ทำการปลูกเสร็จแล้วก็เหมือนกันนะครับกับองุ่น หญ้าก็จะเกิดใช่ไหม วัชพืชเกิดแล้วก็ทำการดายหญ้า การดายหญ้าก็ ใช้เครื่องปั่นหรือเครื่องไถพรวนหญ้าพรวนดินนี่นะครับแบบนี้ก็ได้ อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไว้สำหรับพรวนดิน นี่อย่าง มะกอกนี่ ถ้ามีช่องว่างที่ให้พรวนดินได้นะ ก็ต้องใช้ตัวพรวนดินนะแต่ถ้าไม่มีต้องใช้เครื่องนี้นะครับเครื่องปั่นโรตารี่นะครับไปใช้สำหรับ ปั่นตัดหญ้านะครับ แต่มันจะเข้าไม่ถึงโคลนต้น ตรงโคนต้น มันติดนะ เราต้องใช้ การฉีดพ่นยาเอานะครับ การฉีดพ่นยามันจะทำให้ หญ้าตายหมดทั้งใต้โคนต้นนี่ก็ตายนะ มันจะเป็นการที่กำจัดหญ้าได้ดีที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาแทรกเตอร์มาจัดการเลย พอมา ถึงเดือน ออกัสนะครับเราเร่งเวลามาถึงเดือนออกัส หญ้าของมะกอกก็เกิดแล้วนะครับ แต่ว่า แปลงนี้องุ่น มันต้องใช้ตัวนี้นะครับมาสางใบก่อนนะครับ ที่ติดหน้าแทรกเตอร์นะครับแบบนี้นะครับ มาสางใบ พวกนี้ออกก่อนนะครับมันค่อยจะเกิดใบใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่สางใบหรือไม่ทำรุ่นต่อไปก็ปล่อยทิ้งไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำการ ปลูกมะกอกกันปล่อยองุ่นทิ้งไว้นั่นแหละ โอเค หญ้าก็เกิดแล้วนะครับทีนี้ก็ทำการดายหญ้านะครับ โดยผมจะใช้เครื่องพ่นเอานะครับยาฆ่าหญ้า การใช้ยาฆ่าหญ้ามันจะมีข้อดีก็คือ มันเข้าถึง โคนต้นนะครับ ถ้าเราใช้แบบทวนหรือตัดเอาอ่ะ มันจะได้แค่ตรงร่องกลาง ตรง ต้นโคนต้นอ่ะมันจะไม่ถึง มันก็จะยังเป็นหญ้าที่รกๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราได้หญ้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันมีปุ๋ยไหม โอ้ปุ๋ย 100% อยู่นะ เดี๋ยวไปดู แมปข้างบน นี่นะครับ ปุ๋ยยังเข้มข้นอยู่ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเร่งเวลาไปอีกนะครับว่ามะกอกมันจะเกิดตอนไหน นี่ไง มันออกลูกยังนี่ นี่นะครับ มันออกลูกแล้วนะครับ ลูกเล็กๆนี่ มันเป็น มะกอกที่ใช้ทำน้ำมันนะครับ มันจะลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ มันจะไม่ลูกโตเหมือนมะกอกส้มตำบ้านเรานะ โอเค ทีนี้ รถเก็บมะกอก เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่ามันใช้คันเดียวกันไหม มันต้องเป็นรถเก็บ Olive ต่างหาก เราต้องไปซื้อนะครับ ก็คือคันนี้นะครับ อันนี้รถเก็บองุ่นอันนี้จะเป็นรถเก็บมะกอก นี่นะครับ มีเฉพาะของค่ายนิวฮอลแลนด์นะครับ ที่ทำออกมาตอนนี้ ตอนนี้รถเก็บมะกอกก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เก็บมะกอกเลยนะครับ การใช้งานก็เหมือนกับรถเก็บองุ่นนะครับ กดตัว X ให้ รถมันเตรียมเขาเรียกว่าอะไร วอร์มตัวเองอ่ะ เป็นการเซตระบบ ก็จะยืดตัวมันขึ้นนะครับ อุปกรณ์พร้อมทำงาน กดตัว B นะครับ เป็นการ สตาร์ทเครื่อง เก็บเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องมันก็สตาร์ทอยู่แล้วแหละ เป็นการสตาร์ทระบบนะครับ นี่แบบนี้เลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราเก็บมะกอกเสร็จ ก็เอาไปใส่รถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกมะกอกจะเป็นกระบะทั่วไปนะครับ เป็นเทรลเลอร์ที่บรรจุพืชพันธุ์ทั่วไป จะไม่ใช่แบบเฉพาะเหมือนองุ่นนะครับ แต่มันจะใช้ได้มันคันมันสูงต้องเอาคันแบบต่ำๆนะ ยังได้ เราก็มาดูว่าที่ไหนเขารับซื้อมะกอกนะครับ นี่นะ โอ้ ราคากำลังตกเลย ไปเจ้านี้นะครับ 1,000 อยู่นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาแทรกเตอร์เราไปส่งมะกอก อ๋อ ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆเอง โอเคราคากำลังตกนะครับ ช่วงนี้ต้องรีบไปขาย มาดูว่า มะกอก 1,840 ลิตร จะได้เป็นเงินเท่าไหร่ เอ้ย มันจะลงทางลัดเลย 1,776 เหรียญ อยู่ราวๆ 30,000 เฮ้ย ไม่ใช่นี่ 50,000 60,000 เลยนะนี่ โอ้ ได้เยอะอยู่นะ ทำสวนมะกอกได้เยอะอยู่นะ โอเคนะครับ สำหรับการปลูกมะกอกและการเก็บเกี่ยวนำไปขายก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำเหมือนไร่องุ่นเลย แล้วก็ถ้าหากเรา จะทำต่อเราก็ต้องตัดใบมันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตัดใบ มันก็จะไม่เกิดผลหรือไม่เกิดใบใหม่ แล้วก็ไม่มีลูกในฤดูกาลต่อไปนะ เหมือนองุ่นนะครับ นี่นะครับ เหมือนองุ่นแปลงนี้นะครับ นี่ ที่ผมไม่ได้มา ไม่ได้มาตัดใบมันออก มันจะมีเครื่องตัดใบ นี่นะ เครื่อง นี่นะ นี่นะครับ ต้องมาตัดใบมันออก ให้ใบสีเหลืองๆมันหลุดออก นี่ มันค่อยจะเกิดใบใหม่ขึ้นมา แล้วก็ เกิดลูกในฤดูกาลถัดไปนั่นเองนะครับ ส่วนมะกอกก็รอ ไม่ต้องตัดนะ รอจนถึงฤดูกาลถัดไปแล้วเราก็ดายหญ้าใส่ปุ๋ยแค่นั้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ หากชื่นชอบก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการรื้อสวนมะกอกกับสวนองุ่นนะครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ